Baby, I'm just trying to play cool, but I just can't hide that I want you.
Enjoy eating life not balance กินเยอะติดของหวาน พักผ่อนน้อย จนน้ำหนักขึ้นมาถึง 53 กิโล
เฮ้ยเครียดนะเนี่ย ใส่เสื้อผ้าก็ไม่สวย แขนก็ใหญ่ เฮ้ยทำยังไงดีนะ นึกออกละ ใช้วิธีนี้แล้วกัน
Intermittent Fasting หรือ IF คือการอดอาหารเป็นช่วงๆ เป็นวิธีลดน้ำหนักที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบัน ซึ่งการลดน้ำหนักแบบ IF เป็นการกำหนดช่วงเวลาในการอดอาหาร คือ fasting และรับประทานอาหาร feeding Challenge กับตัวเอง 5 สัปดาห์ ไป เรามาดูกันเถอะว่าเราทำอะไรกันบ้าง ตัวอย่างเมนูอาหารที่รับประทานเข้าไปในช่วง 5 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ ในส่วนของกิจกรรมการออกกำลังกายที่ชอบทำเป็นประจำก็จะมีทั้งว่ายน้ำ วิ่ง และแบดมินตันค่ะ กิจกรรมการวิ่งทุกครั้งที่ไปนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะไปที่สวนจตุจักรค่ะ โดยจะมีเพื่อนไปด้วย ก็สนุกดีค่ะ เป็นการลดความเครียดภายในตัวด้วย เพราะเราไม่ได้วิ่งเหงาอยู่คนเดียว แต่เรามีเพื่อนวิ่งไปด้วยค่ะ แถมอากาศก็ดีด้วยค่ะ แนะนำให้ทุกคนไปวิ่งที่สวนสาธารณะกันนะคะ เพราะว่าจะได้ชมบรรยากาศรอบข้างที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็เจอผู้คนที่รักสุขภาพ จนทำให้เรารู้สึกฮึกเหิมที่จะดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ไปดูผลลัพธ์กันเถอะว่าลดน้ำหนักไปได้เท่าไหร่ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ vlog หน้าค่ะ บาย อันยอง